Break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม sub zero ch นะครับ โอเค ผมจะมาเล่นเกม Blade Force กันนะครับผมอยู่rank 8โอเค เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูปืนจากไปของมัน ปืน ปืน นี่ปืน M4A1 damage ถึกว่ากระจอก perk ก็ผมก็อันนี้นะ perk ก็มีอยู่แค่นี้ rank 8เอง โอเคไป Let's go จอยแมทหาห้องแป๊บ Prison ห้องนี้ก็เดือนโคตรเกลียด Prison เลย แต่ก็เล่นไปก่อนนี้ให้เล่นก็เล่นไป Sorry ไม่เอาอ่ะไม่เอา เอาฟ้าดีกว่า มาถึงโดยสัญญาเลย เปิดนี่อ๋อแต่ก็ตั้งตาย มา จะมา งั้นผมมา ถึงไหนกัน มาเลย ใคร assist ฮะ ใครให้ assist ไม่ต้อง ไม่ต้อง อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้คิดตัวเลยใจเย็นดิ คอมแพค เทพเจ้าแม่นๆในตำนาน เฮ้ย คนนี้ โอ้ ปืน ช่างสวยนะชิ้นนี้ เอ้า โอ้โห เจอ รอด อุ้ยนี่ ยิงหน้ามีปึ้งเลย ป้าบ เออ ทำไมมันไม่ตาย ไปก็ได้ เงี้ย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  อยู่ไหนวะ เฮ้ย โคตรดีเลย ห้ามฆ่า เฮ้ย M200 ของดีที่หายากและแพง อ้อ โอ้โห ไม่ธรรมดา เกมนี้เป็นเกมกราฟิกดีพอใช้ได้ เริ่มใหม่ มันหนีซะขนาดนี้ไม่หนีไปโรงพยาบาลบ้าเลยล่ะเฮ้ย โดนลาด เขาลาดเราบ่อยเราก็ต้องลาดเขาบ้าง ใครปืนนี้แรงดีมันแบบ AK 12 AK 12เนี่ย โอ้โหระเบิดมาวิ่งเลย โหตาย โดน M4A1 ฆ่าอย่างอนาถ มาก มันไปอย่างเนี้ยเราก็ต้อง มันตายแล้ว ฟาร์มัส สอง สอง เจอแล้วอุ้ยระเบิดไปแล้ว หวัดดีครับผม โดนปืนโหดค่ะ เพื่อนข้ามดิปืนคานแม่งไอ้ปืน ขอยึดหน่อย ขอสร้างเลยเนาะขอยึดพื้นที่ เฮ้ยจุ๊บปาระเบิดแล้ว ไม่โดน จะเอาฟามัดอะไรเนี่ยเฮ้ย อุ้ยข้างหลังเรา เยอะอยู่เยอะอยู่ โดนขอทุกท่าน มา จัดมา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เราคิวไป98แล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการพลิกล็อกได้อย่างแบบ เทพมาก บ้าบ้าบ้ามันต้องเกิดฝั่งนู้นแน่ นู่นเลยตูมไม่โดน โอ้ เฉียดนิดเดียว เดี๋ยวไม่ให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครวะเนี่ย ใครเนี่ยเฮ้ย เจอละ แม่ง นี่เลย หือ ลัดเลยปืนลัดเลยชอบลัด ป้าอาจจะหายเลย อยู่ไหนเนี่ยอาจจะตาย อ๋อคิวก็หกตายก็หกอ๋อตอนนี้เน็ตดีสุดวู้ฮู้ ปิงอยู่ที่58ดีสุด ให้อีกแต่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูเร็วดิ ไอ้ปิด มันกดยาก ไม่ เดี๋ยวเอามาลอง ใครวะเนี่ย คนเดิมมะคนเดิม M4A1 ใครวะเนี่ยเอ้ยคนเดิม มีอยู่3คนชิบหาย ไปเลยเว้ย ไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ย ระเบิดเปิดไหมไม่ อุ๊บ ไปเร็วไม่อยู่แล้ว มา ขึ้นลิฟต์มีใครอยู่ก็เปิด มีว่ะ ขึ้นรีบขึ้น รีบขึ้นให้ พวกมันอยู่ตรงนี้ไปไหนนะเฮ้ย อย่าหนีอย่าหนี ไหนวะ นี่ reload reload ตายยัง ตายยังเนี่ยเฮ้ย มันยังไม่ตายเฮ้ยโอเคตายแล้ว มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วนั่นไง โอ้ย ปืนที่ไม่แม่นเลย ไม่ชอบเลยด้วย ปักปัก ปัก ปักปักปัก โอ้ย M4A1 ยังแม่นกว่าปืนคอมแพคเลยเฮ้ย มันยิงซะขนาดนี้ หนีได้ อย่าให้พลิกหลายมุม ขี้เกียจเฮ้ย รีบตายดิเฮ้ย ปัก ปัก โอ้โห ใครมาข้างหลังเนี่ยเฮ้ย โอ้โห กำลังเสริมด่วนเลย ต้องการกำลังเสริม ด่วนเลยเด้อเฮ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วออดออดออด ออดออด เตรียมตัว โอเคเพื่อน เราเอง อย่านึกครับผม อย่านึกครับผม ไม่ถึงครับผม อ้อตาย โอเคสวัสดีก็สวัสดีครับ